เกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง
ไม่ใช่ มายังไง พี่ พี่ชื่นมายังไงเนี่ย
พี่หลวง ฉันอยู่ ทำให้ลูกทั้งสองเขาลำบากใจ ไม่อยากเป็นภาระให้ลูกเขา ฉันก็เลยหนีออกจากบ้านจ้ะพี่
หนีออกจากบ้านทำอย่างนั้นได้ยังไง ลูกเต้า เขาจะมาตามหาเหรอ
แล้วพี่หลวงล่ะ ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ ฮะ
หนีมา
พี่หลวงก็หนีมา
คือว่า ที่ทะเลาะกัน ทั้งวันทั้งคืน ลูกเราก็กินเหล้า สุดท้ายเขาท้องแก่ก็หงุดหงิด
ไม่เป็นไร ต่อไปนี้ ฉันสัญญา จะเป็นจะตายจะอดจะกิน จะลำบากแค่ไหน ฉันจะไม่ขอพรากจากพี่หลวงไปแล้ว
ไม่ว่าใครจะพากเรา
เราจะอยู่ด้วยกัน
สักหกเดือนหกปี สักกี่เดือนกี่ปี พี่ก็จะไม่จากชื่นไปไหนอีกแล้ว ไม่ว่าเราจะ นอนที่ไหนกินที่ไหน เราจะกินด้วยกัน นอนด้วยกัน
จะ
เราจะตายด้วยกัน
จะไม่รู้ ฉันสัญญา
นี่แหละนะ ชีวิตมนุษย์ เคยสูงสุด มันอยู่ประสาท เมื่อเพลียงพลาด ผิดพลาด ชีวิตก็อาจพลิกพลัน ผมหลวงชาญ พิชิตชน สร้างแต่กุศล ไม่สิ้นสุดนะ แต่กรรมเก่า มันเข้ามาฉุด ให้ลอยหลุด จากฉัน
จะโอ ดหรืออิ่มก็ ทนเอา ขอเพียงแค่เรา อยู่รวม คอยหาความสุขเข้ามาสู่ เมียจะอยู่ร่วมประสาน ไม่ขอโทษลูกทั้งหลาย
สวยที่
ไม่โทษสะพาย อารุณ ถือเป็นกรรมเก่าเกื้อกูลจึงหมดพร้อมทั้งบุญทั้งบาป ขอ เพียงใจสุขก็ดีงาม
ร่างกาย ลำบาก ช่างมัน
ชีวิตของหลวงชาญและบานชื่นสองคนผัวเมีย เมืองฟ้าลิขิตเอาเข้าไว้แล้วว่า